หลับ แม่เป็นไหนไปตรวจแล้ว
บ่มีหยังจักแนวเลย
เอายาเบาหวานได้ได้ได้ถามเขาเจ้าบอกว่าเฮาสมมุติว่าเฮามา มารักษาเบาหวานอยู่เนี่ยได้บ่
เพิ่นว่าอีกจักเดือนหนึ่งเพิ่นสินัดเขามาถามตรวจสอบอีกเทื่อนึงเพิ่นสิ นั่นเบิ่งยาทางเพิ่นก่อนจังซี้นะ
อืม พอดีให้ แม่แม่แตนมาเฝ้าหลานก็เลยถือโอกาสให้เพิ่นไปตรวจโรคตรวจ
ว่าทั้งยานเขาท่วงว่า ตับตับลาย ไต เป็นไตแล้วนะไตไม่ดีนะ
นอนนอนโดนไปแม่
นะ วันเดียวนี่
เออให้เพิ่นนอนโลดคือบ่ปิดม่านตรงนี้เนี่ยจัง
บ่นั่น
นี่
มันจะรู้มันสิลง
บ่แม่นจังสิหลับสบายนะ แม่มาพี่แม่มาพี่หลานบ่ทันตื่น เว้ากับย่าก่อนนี่
เออ
นี่เลยกินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้ว
เดี๋ยวมานั่งตรงนี้เลย สัมภาษณ์หน่อย นี่น้องเพชรน้องพลอยหลับนะครับคุณหมอน่ะสิมาเก้าโมงเนาะแม่
อืม
แม่นบ่
หมอใหญ่ท่านมาเลย
เออนั่นแหละหมอหมอใหญ่น่ะสิมาเก้าโมงเลยนะ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยผม
ผม <laughs> คนนอนเนาะเจียกิ่งแผ่นดินอยู่
ไปยอมผม
ยอมแล้วยอมแล้วถึงสองมือกับมานี่ ไปตรวจ ร่างกายเมื่อวานนี่หมอเพิ่น
ครับ
ก็ยังก็คิดในคืนนอนคือ คิดในใจก็สิตรวจบ่น้องยานพ่ออันแม่ ย่านพ่อโรคย่านหมอทวงว่า ไตบ่ดีเด้อ
อืม
ตับบ่ดีเด้อย่านเพิ่นว่านะ
ครับ
ก็ก็บ่อยากไปตรวจขึ้นหน่อยขึ้นใหญ่ ลำไส้อันเป็นมะเร็งในลำไส้หยังเขาทวงย่านทวงไปสิ <laughs> คิดนอนขึ้นแน่งขึ้นก่อนสิไปวันต่อ
อืม
วันนี้ไปฮอดพุ่นก็ไปตรวจ ไอ้ว่าคลื่นหัวใจ
อืมคือหัวใจเป็นไงปกติ
แล้วก็ตรวจ หัวใจก็ดีปกติ แต่ก่อนแม่ก็เป็นนี่เนาะ
แมนก็ก็มารักษาอยู่ศูนย์สิริกิติ์นี่ดิ
เอาวันนี้ เอามา มาเอา กินยาอยู่ศูนย์สิได้กิน บัดนี้ว่าดีแล้วก็ แต่ว่าเบาไม่เป็นเบาหวานนี่แหละคืนแม่ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ไม่ถึงสองร้อยก็ไม่เป็นก็ไม่ถึงว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพิ่นตรวจว่านนี่
อืม
แต่มันก็ว่ามีนิ่วนิดๆไม่ถึงกับผ่าแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่อันตรายเพิ่นว่า
ครับ ครับ
หมอบอกฟัง ในใบเพิ่นก็เขียนมาให้อยู่ใบหนังสือมา
อืม
ให้เพิ่นว่า ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกว่าสิมา รักษาอยู่นี่บ่จ้ะแต่ว่ามีหมอคนนึงว่า ลูกชายอยากให้มารักษา
อืม
เบาหวานอยู่นี่ แต่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยถามว่าเดี๋ยวนี้อยู่อยู่ไส แม่ก็เลยบอกว่าอยู่กันทละแต่ว่า
อยู่อนามัย
อยู่อนามัยขามเลียงค่ะก็เลยว่าสิอยู่อนามัยตำบลขามเลียงอำเภอกันทละ คันมันฉุกเฉินดีก็คือเขากันทละ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่เอายาอยู่อนามัยอยู่อยู่โรงพยาบาล ทางนอกบ้านน่ะนะอยู่โรงพยาบาลขามเลียงโรงพยาบาลตำบลแม่ค่ะ
อืม
ก็เขาก็ว่าบ่เป็นหยัง
ครับ
ก็เพิ่นก็ว่าให้ไปตามที่หมอนัดก่อน
ครับ
คันอยากมาพี่ก็จังว่าหมอแม่นัดอีกเดือนนึงเดือนหน้าจังว่าสิได้ยา
อืม แม่ต้องคือคือตอนนี้ก็หมายถึงว่าร่างกายคือปกติแต่แต่เกิดก็คือเป็นห่วงเนาะเพราะว่าเพิ่นมีเบาหวานแล้วก็เป็นเบาหวานมาสิบกว่าปีแล้ว
บ่สิบแล้วเจ้าได้จักปีแล้วแต่เจ้าอยู่เรียนมสองพุ่น
เออ ก็สิบกว่าปีนี่ล่ะบ่ทันได้โดนปานใดดอก แต่ว่าคือคือที่แน่ๆคือเพิ่นเป็นเป็นเบาหวานเนาะการเป็นเบาหวานเนี่ยมันสิมีโรคติดตามมาก็คือความดันแล้วก็ เอ่อหัวใจ เนี่ยเป็นเป็นเป็นโรคที่สำคัญคือกันทีนี้ผมก็พยายามที่จะแบบให้แม่ตรวจสุขภาพตอนนี้คือบ่สามารถเฮ็ดประกันได้แหละเพราะว่าแต่สมัยตะกี้เราก็บ่มีเงินเนาะบ่บ่มีเงินเฮ็ดประกันสุขภาพประกันอ่านอนโรงพยาบาลนี่ไหมฮะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็คือเต็มที่อยู่แล้วนะครับยายยายสวยก็ยายสวยก็บ่มีบ่บ่ได้เฮ็ดประกันเด้แต่ว่ายายเนี่ยที่ที่เฮามานอนโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่ที่ตรงเอ่อ
แต่ก่อน มาพานิ้ว
มาพานิ่วที่เป็นคลินิกนอกเวลาเนี่ยคือเฮาต้องจ่ายเองเนาะแต่ว่าค่ายาเนี่ย บ่ได้จ่ายของยายสวยเด้แต่ว่าค่าห้องค่าหยังเฮานอนพิเศษจังซี่ก็ได้จ่าย ก็ก็บ่เป็นหยังแต่สำหรับแม่ก็ ก็คือก็เต็มที่ก็อยากให้เพิ่นมาตรวจ อย่างหน่อยแบบตรวจละ ปีละเทื่อก็ยังดีจังซี่นะครับตรวจเฮาเฮาเป็นอีหยังจังซี่ เฮาก็สิได้รักษาแค่นั้นมันบ่แม่นว่าตรวจเราสิมากังวลว่าตรวจเราเจ้าของสิพ้อโรคนั่นพ้อโรคนี้พ้ออันนั้นอันนี้เด้ตอนนี้คือที่แน่ๆแม่เป็นเบาหวานมันก็เสี่ยงกับการที่เป็นอย่างอื่นแต่ว่า แม่ต้องกินยากินยาให้ตรงเวลาแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาด ลืมยาเนี่ยโอ้ยมื้อเดียวบ่เป็นหยังดอกบ่แม่น มันสิดื้อยามันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮาแบบ อ่าคือยามันจะไปคือร่างกายเฮามันมันมันก็ต่อสู้กับยาคือกันจังซี่แหมเชื้อโรคอยู่โรคอยู่ทางในอ่ะคันเฮากินยาบ่ตรงเวลาหรือ เอ่อกินยาแบบ บ่มีวินัยในการกินยาเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ยาบ่มีคุณภาพยาก็สิแบบ บ่มีกำลังที่จะไปสู้กับโรคของเฮา
เฮ้ยแม่ย่านได้เลยเหรอวันแต่ว่าก็คุยกับหมอเราพี่วิทย์เราบ่เสียใจแม่เราเข้าไปนั่งคุยแล้วเลย
โอ้พี่เบียดก็มาพอดี
ว่าวิทย์เราเป็นห่วงเออพี่วิทย์ก็มานั่งคุยกับหมอพี่วิทย์เป็นคนถามหมอเป็นจังซี่จังซี่พี่วิทย์เราก็ถามไปพี่วิทย์เราอยากให้แม่ไปเข้าอุโมงค์หมอก็เลยว่า
อืม
ยังไม่ก็ไล่เพิ่นว่า
อืม
แม่ดีทุกอย่างคนวางสิ
อืม
แม่แกดีทุกอย่างไม่เป็นไรแล้วก็สอไปนั่นอันนี้
นั่นแหละบัดนี้ก็ดีกันสำบายใจบัดนี้แม่แต่ว่าแม่ก็ต้องดูแลตัวเองก็ต้องนอน
เออ เออก็ก็สำบายใจ
นอนเยอะๆนอนหลายๆออกกำลังกายในยามที่มันบ่แดดบ่ร้อน
เพิ่นว่า
เห็นบ่อยู่อุบลเขาเจ้า
ว่าแม่เราบ่เคยออกกำลังกายเลยเพิ่นว่า
อยู่อุบลเขาเจ้าเป็นเบาหวานแล้วอากาศร้อนแล้วตายเห็นบ่
นั่นแหละว่าฮ้อนว่าหันอาทิตย์ว่าหันฮ้อนคักอีหลี
อืม
ย่างออกมาจากบ้านนี่แดดแดดนี่เป็นวงเวงวงเวงคือสิลมอยู่บ่เช้านี่ ก็พยายามเข้าไปนอนในห้องแอร์กับหลานที่เขาแบกของ
<laughs>
ยายบีโทรศัพท์ให้แม่แน่ ไปใส่ล่ะ ผู้ใดล่ะ
อะไรอะไร ฮัลโหลครับ ว่าจังได้ มันสิได้ออกมื้อนี้ล่ะ
นอนมันนอนอยู่
คิดว่านอนอยู่
ดีแล้วล่ะหาวลงๆอยู่ <laughs> ลูกใจเอ๋ตั้งตีเด็กเด็กตั้งตีห้าพุ่นมาเจ้านี่
มันขึ้นไหลไหผู้หนึงว่าซั่น
เออมันตื่นหมอ
อืม
ไล่ให้
อืม
มานอนกันสิแกล้งอยู่จ้ะ
อืมมื้อนี้มีแพ็คของบ่ปลัด อืม ซุมมันนั่นเอาเข่าหนึ่งเข่าเพื่อเพื่อเพิ่นในเด้อหรือบ่ซั่นเอาเข่า <coughs> เอาข้าวสารให้เพิ่นแหน่หมู่ตัดชุดอ่ะหลายคนบ่ อืม
เขาเจ้าก็มีเขาโหลด
อืมอืมอืม ซื้อรถเพิ่นเพิ่นอยากหาเพิ่นอยากให้เฮาหาอิหยังกับไปถามเพิ่นให้ให้บอกอยากได้หยังบอกเด้อว่าจั่งซี้
อันหัวเออหัวแจ๊ดซื้อมาแล้วไปเพิ่นเนี่ย
อืม
ตู้เย็นหน่อยอะจะเอา
เออเอาเอาไปให้เขาโลดถ้าเฮาเฮาไปใส่อยู่เรือนหลังใหญ่ก็ได้หรือบ่ซั่นอยู่ในครัวเฮาก็มีตู้แช่อยู่
เอาไปแล้ว
ไอ้ปลัดตู้แช่นั่นถ้าเฮาบ่ได้ใส่หมายถึงว่าถ้ามันบ่ได้แช่อิหยังหลายก็ถอดก็ได้อันหมายถึงตู้